สิบ เรื่องเล่าผี The Ghost น่ากลัวที่สุดขนลุกไม่กล้าฟังคนเดียว เรื่องเล่าหลอน The Ghost Radio น่ากลัวที่สุดเกี่ยวกับรถและการเดินทาง หนึ่ง เหตุเกิดระหว่างทางคุณเจ เริ่มกันด้วยเรื่องแรกคือเหตุเกิดระหว่างทางจากคุณเจ ซึ่งเรื่องนี้มียอดวิวถึง สองจุดสี่ ล้านวิวเลยทีเดียว โดยเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นตอนคุณเจขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปท่องเที่ยวที่ต่างจังหวัด โดยทำการจองที่พักหนึ่งไว้แล้วรักษาสัญญาว่าจะไปให้ได้ โดยในระหว่างทางก็ได้พบเจอกับเรื่องราวเรื่องราวต่างๆ และเหมือนมีวิญญาณคอยตามอยู่ตลอดจนพบกับเรื่องเฉลยสุดช็อกที่ไม่คาดฝัน ต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้ชอบของจริงหลายคนแสดงความคิดเห็นเลยว่าฟังแล้วอินมากๆ แถมการเล่าเรื่องของคุณเจ ก็ยังไหลลื่น ภาษาสวยฟังเพลินอีกด้วย ใครที่กำลังมองหาเรื่องเล่าผี The Ghost Radio หลอนๆอยู่ขอแนะนำเรื่องนี้เลย สอง ถนนคุณขวัญ เรื่องที่สองเป็นเรื่องของคุณขวัญ โดยมีชื่อเรื่องว่าถนน จะมาแชร์ประสบการณ์การเล่าเรื่องสุดสะเทือนขวัญที่พบเจอมาโดยตรง เป็นเหตุการณ์หลอนๆที่เกิดขึ้นกับคุณขวัญ และครอบครัวในช่วงที่เดินทางกลับจากเที่ยวเทศกาลปีใหม่แล้ว ต้องใช้ถนนสายเปลี่ยวเส้นทางหนึ่ง ใครที่ชอบการเดินทางไกลต้องฟังเลยบอกเลยว่าหลอนมากๆ สาม รถทัวร์ผี คุณพจน์ หากใครอยากฟังเรื่องเล่าผีแบบไหลลื่นไม่มีติดขัดต้องขอแนะนำให้ฟังเรื่องนี้เลยรถทัวร์ผี คุณพจน์ โดยเป็นเรื่องตอนที่คุณพจน์เริ่มเข้าทำงานในบริษัทรถทัวร์ และมักจะมีเหตุการณ์ที่ชวนหลอนอยู่ตลอดเวลาทำงานทำให้พบกับวิญญาณผู้โดยสารที่เสียชีวิตแถมยังโดนทิ้งให้อยู่กับผีอีก งานนี้จะหลอนแค่ไหนต้องไปลองฟังกันเอง สี่ คืนหลอนเส้นทางผี คุณวี เรื่องเล่าหลอนๆจาก The Ghost Radio สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรื่องนี้หลายคนยกให้เป็นเรื่องเล่าหลอน ขึ้นหิ้งกันเลยทีเดียวหลายคนบอกว่าฟังแล้วขนลุกหลอนมากๆ ซึ่งคุณวีได้เล่าไว้ดีสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นการทำเสียงประกอบหรือ inner ในการเล่าที่เรียกได้ว่าขนาดฟังตอนกลางวันยังหลอนขนลุกไม่แพ้กัน ซึ่งเรื่องคืนหลอนเส้นทางผีนี้ จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการเดินทางไปเที่ยวทริปกับคุณโน้ตเจ้าของเรื่องชุมทางรถไฟผี ซึ่งเป็นเหตุการณ์เดียวกันแต่คนละช่วงเวลา เมื่อคุณวีไปเที่ยวครั้งนี้ ก็ได้พบเจอกับเสียงประหลาดและสิ่งลี้ลับสุดหลอน ซึ่งทางคุณวีก็มีคลิปเสียงให้ได้ฟังกันด้วยสามารถ search ที่ Google ได้เลยว่าคลิปเสียงคืนหลอนเส้นทางผี ห้า ทางกลับบ้านคุณบีมเป็นเรื่องเล่าผีที่เจอมากับตัวของเจ้าของเรื่องเอง ซึ่งก็คือคุณบีมโดยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับที่คุณบีมออกเดินทางไปจังหวัดภูเก็ตแล้วนึกลองท้าทายว่าอยากเจอผีถ้ามีผีให้ออกมา จนกระทั่งน้องที่นั่งในรถมาดูทักขึ้นมาว่าเห็นผู้หญิงข้างทาง และเมื่อมาถึงภูเก็ตก็พูดตลอดว่าอยากเจอผีบ้างอยากเจอสิ่งลี้ลับบ้าง แต่ก็ไม่เจอจนคิดไปว่าผีไม่มีจริง และไม่เคยเชื่อเรื่องผีเลย จนกระทั่งพบกับลุงคนหนึ่งที่เป็นคนพาเที่ยว จึงแนะนำว่าหากอยากเจอผีให้ทำตามนี้ คุณบีมเลยไปทำตามแล้วก็ได้เจอเรื่องราวสุดสยอง และน่ากลัวจนมาถึงทุกวันนี้ก็ยังเจออยู่เรื่อยๆ